เด็กคนที่หนึ่งถูกแม่ใช้ไปตักน้ำที่ริมธาร ระหว่างทางกลับบ้านเขาสะดุดหินหกล้ม จนน้ำหายไปกว่าครึ่งถัง เขาเสียใจอย่างมากเขาหยิบหินก้อนนั้นขว้างออกไปด้วยความโมโห พอมาถึงบ้านและเจอแม่เขาก็สาปแช่งหินก้อนนั้นให้แม่ฟัง และบอกกับแม่ว่าช่วงนี้ดวงจะตกทำอะไรเลยติดขัดไปหมด เด็กคนที่สองถูกแม่ใช้ไปตักน้ำที่ริมธาร ระหว่างทางกลับเขาสะดุดหินหกล้ม จนน้ำหายไปกว่าครึ่งถังเขาไม่เสียใจแม้แต่น้อย และพูดกับตัวเองว่า น้ำยังเหลืออีกตั้งครึ่งถังแม่ไม่ว่าเราหรอก เขาเดินต่อไปจนถึงบ้านด้วยความยิ้มแย้ม พอเจอแม่เขาเล่าให้ฟังด้วยจิตใจที่เป็นปกติ และเด็กคนที่สามถูกแม่ใช้ไปตักน้ำที่ริมธาร ระหว่างทางกลับบ้านเขาสะดุดหินหกล้ม จนน้ำหายไปกว่าครึ่งถังเขาไม่เสียใจเลยแม้แต่น้อย และรีบกลับไปตักน้ำเพิ่มทันที แต่ก่อนที่เขาจะก้าวเดินเขานำหินก้อนนั้นออกจากทางเท้า เพื่อไม่ให้คนอื่นเดินมาสะดุดเช่นเขาจากนั้นเขาก็ใช้เวลาครู่หนึ่งมองทางทั้งระยะไกลและใกล้ เพื่อสำรวจเท่าที่จะมองเห็นระหว่างทางที่กลับเขาเดินอย่างมีสติมาก ทั้งดูเส้นทางและควบคุมการถือถังน้ำอย่างดี พอไปถึงบ้านเขาก็ยื่นน้ำเต็มถังให้กับแม่พร้อมกับรอยยิ้ม ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ คนมองโลกในแง่ร้ายมักหาเหตุให้ตนรู้สึกแย่ คนฉลาดมักหาเหตุให้ตนรู้สึกดี คนมีปัญญามักหาเหตุของความผิดพลาด และสร้างเหตุแห่งความสำเร็จขึ้นมา